ครับสวัสดีพี่ๆนะคะพบกับช่องทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะวันนี้นะคะน้ำมาสอนสูตรนะคะ สูตรที่พี่ๆถามกันเข้ามานะคะ ว่าน้ำใช้สูตรไหนในการเล่นนะคะ ที่วางกันในกลุ่มนะคะ ก่อนใช้นะคะ ก็เทสก่อน 3-4 รอบนะคะ ค่อยนำไปใช้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะ สูตรแต่ละสูตรไม่ได้เดินดีตลอดทั้งวันนะคะ ต้องเทสก่อนเนาะค่อยนำไปใช้กันนะคะ สูตรวันนี้นะคะนี่ก็คือปักสิบล่างนะคะที่วางเข้าดีมากเลยนะคะ ผลนะคะน้ำใช้ของค่ายทองนะคะ หรือว่าค่ายไลท์เบ็ดนั่นเองนะคะ ค่ายทองนะคะ หรือใครขี้เกียจคิดว่าวันนี้แต่ละวันใช้สูตรไหน เล่นอะไรดีนะคะ ก็มีกลุ่มแนวทางนะคะ วางให้ตั้งแต่เช้ายันดึกกันเลยเนาะมารอบแรกนะคะ เริ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรอบนะคะ เขียนไว้เลยนะคะ ก็จะเป็นเริ่มที่รอบที่6นะคะ ก็เป็น057นะคะ35นะคะ รอบที่6นะคะ05735นะคะสูตรง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำทำให้ดูเนาะก็ใช้แค่หลักหน่วยบนนะคะแล้วก็ หน่วยบน กับ10บนนะคะมาบวกกันนะคะ5บวก7เป็น12 12 13 14นะคะ15 16 17นะคะ เรามาดูผลรอบที่7นะคะผลรอบที่7รอบแรกนี้เป็นยังไงนะคะ เข้าไหมคะรอบนี้เข้าเนาะเข้าติ๊กถูกไว้นะคะ ถัดไปนะคะเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้6บวก9นะคะ6บวก9เป็น15นะคะ15 16 17 18 19 20เรามาดูผลรอบที่8กันนะคะ รอบที่8คือ7 8 9นะคะ4 7เข้าไหมรอบนี้ไม่เข้านะคะ รอบนี้หลุดนะคะน้ำก็ติ๊กผิดไว้เลยนะคะ ถัดไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ8บวก9นะ8บวก9เป็น17 17 18 19 20 21 22นะคะ เรามาดูผลรอบที่9กันนะคะเราก็คือ4 3 4นะคะ2 9 2 9เป็นยังไง เข้าไหมเข้านะคะ ถัดไปนะคะถัดไปเลยนะคะ เราก็ใช้นะคะ3บวกกับ4นะคะเป็น7 8 9 10 11 12เข้าไหมรอบนี้ เรามาดูรอบที่10ผลที่เราเอาไปเล่นนะคะ7 0 6 2 4เข้าไหมเอ่ยรอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะ10ล่างนะ สูตร10ล่างตัวนี้สามารถนำไปเล่นวินได้นะคะ สูตร2สูตรนี้นะคะ สามารถนำไปเล่นวินได้นะ สามารถนำไปเล่นวินได้เลยนะคะ ก็ใช้10บนนะคะ10บน กับหน่วยบนนะคะนำมาบวกกันเหมือนเดิมนะคะ เป็น6 7 8 9 10 11นะคะ รอบที่11นี้นะคะก็คือ2 7 6นะคะ7 4โอเค ตัวนี้นะ ก็เข้านะคะ ถัดไปนะคะก็ใช้หลัก10บนนะคะ บวกหน่วยบนเหมือนเดิมนะคะ7บวก6เป็น13เนาะ13 14 15 16 17 18นะคะ ผลรับ ผลที่ออกรอบที่12คือ3 1 9นะคะ4 2 4 2อ่ะเรามาดูเข้าไหมรอบนี้ก็เข้านะคะ4เข้าเนาะถัดไปนะคะก็ใช้10บนบวกหน่วยบนเหมือนเดิมนะคะเป็น10 11 12 13 14 15นะคะ13 8 3 7นะคะ0 2อ่ะเป็นยังไงผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0ตัวนี้เข้านะคะถัดไปนะคะก็ใช้นะคะ7บวก3นะคะ7 3เป็น10นะคะ7บวก3เป็น10 10 11 12 13 14 15ผลลัพธ์รอบที่14นะคะ ผลก็คือ4 4 5 3 5นะคะ รอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะถัดไปนะคะก็ใช้10บนกับหน่วยบนบวกกันเหมือนเดิมนะคะเป็น9 10 11 12 13 14ผลที่ได้รอบที่15คือ9 9 3 4 4เข้าไหม เข้าไหมเอ่ยเข้านะคะถัดไปนะคะก็ใช้ผลเหมือนเดิม9บวก3ใช้10บนบวกหน่วยบนเหมือนเดิม9บวก3เป็น12 12 13 14 15 16 17นะคะ ผลลัพธ์รอบที่16ก็คือ3 3 2นะคะ3 3 2 6 3นะ3 3 2 6 3อ่ะเรามาดูซิมันเข้าหรือเปล่าเข้านะคะถัดไปเลยนะคะก็ใช้นะคะ3บนบวกกับ หน่วยบน ก็เป็น5 6 7 8 9 10นะคะผลลัพธ์รอบที่17คือ7 5 7นะคะ8 2นะคะรอบนี้เข้าหรือเปล่าเอ่ยรอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็เป็นสูตรปัก10ล่างนะคะที่พี่ๆสามารถเอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้นะคะสูตรแต่ละสูตรนะคะน้ำเทสมันแล้วว่าดีนะคะน้ำก็นำมาแบ่งปันนะคะ ไว้รอบหน้านะคะน้ำจะหาสูตรแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากพี่ๆอีกนะคะกับสูตร ที่ใช้ได้ตลอดเลยนะคะแต่ต้องเทสก่อนนะคะ 3-4 รอบนะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ